บริการส่งพัสดุด่วนในชนบทของจีนพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ในช่วงฤดูร้อน ผลไม้ตามฤดูกาลของแต่ละพื้นที่ต่างทยอยออกสู่ท้องตลาด เพื่อกระตุ้นการขายสินค้าเกษตร ประเทศจีนจึงพัฒนาการขนส่งพัสดุในพื้นที่ชนบทอย่างจริงจัง พร้อมสร้างเครือข่ายบริการส่งพัสดุด่วนในหลายพื้นที่มากขึ้น ที่ศูนย์คัดแยกพัสดุในนิคมโลจิสติกส์ที่อำเภอหลงหลี่ มณฑลกุ้ยโจว ทุกวันจะมีพัสดุที่ผ่านการคัดแยกโดยระบบอัตโนมัติจำนวนเกือบ 2 ล้านชิ้น โดยสามารถส่งพัสดุไปยังศูนย์พัสดุประชาชนตามเขตตัวอำเภอ ตำบลและหมู่บ้านต่างๆ ภายในวันเดียวกัน โดยจะมีพัสดุออกจากที่ศูนย์แห่งนี้เฉลี่ยวินาทีละ 40 กว่าชิ้น ที่ศูนย์พัสดุประชาชนในหมู่บ้านฉาเซียง ตำบลหลงหลี่ ทางเจ้าหน้าที่จะช่วยชาวบ้านในการรับและส่งพัสดุทุกวันนะคะ
很方便，以前在镇上去拿要找
ชาวบ้านคนหนึ่งเล่าว่า
半个小时左右哈。
เมื่อก่อนหากซื้อของจากอินเทอร์เน็ต จะต้องเดินเท้านานประมาณครึ่งชั่วโมง ไปยังศูนย์รับส่งพัสดุในตัวอำเภอค่ะ แต่ว่าตอนนี้กลับสามารถรับพัสดุได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นค่ะ